แต่มันได้ย้ายอยู่ดีแหละ
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการติดหมวกกันฝนให้กับต้นยางนะครับ อันนี้คือวิธีเลือกก่อนเราก็จะดูว่าตรงหน้ากรีดของเราเนี่ยนะครับ ตรงลิ้นตรงที่เราจะวางถ้วยตรงนี้มัน อยู่ตรงไหนนะครับอ่าเราก็จะ เอาขึ้นไปตรงๆนะครับ แล้วก็เราก็ทำการขูด ขูดผิวตรงนี้ให้มันเรียบ เพราะว่าเวลาที่เราจะติดหมวกนะครับ มันจะได้ไม่ซึมหรือไม่มีช่องว่างนะครับ ที่น้ำฝนจะลงได้ อ่าทีนี้เราก็รัดเข้าไปนะครับ
ได้ไหมครับ
อันนี้
เกินกันไหมครับ
อ่าก็เกึ่งอยู่นะครับ อันนี้
โอเค
อ่าเกึ่งอยู่นะ
โอเค
อ่าทีนี้เราก็จะรัด
มัดเลยไหม
มัดเลยครับ มัดเลย
ยังแน่นนะครับ
อ่า มันได้ไหม
ได้
ได้นะ
โอเค
ครับ อ่าทีนี้เราก็จะดูว่าตรงนี้เวลาที่ ฝนตกลงมานะครับ ถ้าเกิดว่าตกไม่แรง มันก็สามารถที่จะกันฝนได้ในระดับหนึ่ง นะฮะ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนแรงก็คงไม่ได้กรีดนะครับวันนั้น ก็อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะมีวิธีการ ปัก นะครับ เข็มหมุดให้เพื่อที่จะยึด หมวกตรงนี้นะครับ ให้มันติดกับ ตัวครอบตรงนี้ให้มันแน่นหนานะครับผม